สวัสดีค่ะ พบกับภาษาจีนวันละนิด 每日中文词林กับนิดดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ วันนี้นะคะนิดจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับตัวเลขที่มีหลักมากที่สุดในภาษาจีนค่ะ นั่นก็คือหลักร้อยล้านนั่นเองค่ะ ในภาษาจีนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะพูดหลักร้อยล้าน เราจะพูดว่า อี อี เราสามารถนำตัวเลขนะคะ หลักหน่วยมาวางนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า อีก็จะกลายเป็นตัวเลขหลักร้อยล้านค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะคำว่า100ล้าน ภาษาจีนจะสามารถพูดว่า อีอี อีอี ก็คือการนำตัว อีที่แปลว่า1ต่อด้วย อีที่แปลว่าร้อยล้านนั่นเองค่ะ และสาเหตุที่คำว่า อีที่แปลว่า1เนี่ยเปลี่ยนเสียงไปนะคะ เพราะว่ามันเจอกับคำว่า อีค่ะ จึงทำให้มันจะต้องเปลี่ยนเสียงไปนิดนึงนะคะ กลายเป็น อีอีนั่นเองค่ะ ดูแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วติดตามภาษาจีนวันละนิด 每日中文词林ในทุกๆวันค่ะ ภาษาจีนของคุณจะต้องเก่งขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน